สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือเป็นฮาโลวีนไทยแลนด์ ฮาโลวีนนี่ฮาโลวีนนะ มีหมวกด้วย ชึบชึบ นี่ พร้อมออกเดินทางแล้ว เราพร้อมแล้ว ชึบชึบ บายบาย น้องฮาโลวีนเรานะคะเฮ้ อุ้ยอากาศเย็นมากเหมือนฝนจะตกเลยอะ แต่ว่าฝนจะตกแน่ๆเลย โอ้จริงๆเหมือนจะตกจริงๆเลยนะ ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ไม่ได้เห็นหน้าน้องก็ได้สบายสบาย หัวเราปิวไหม หัวเราปิวนะ ขยับนิดนึง วิ่งซ้ายสุดก็ไม่ได้เพราะว่า ซ้ายสุดคนเดียว รถเยอะเนาะ ช่วงนี้ช่วงตอนเย็นนะ ช่วงก็จะรถเยอะสักหน่อยนะคะ จิกจอกจิกจอก เดี๋ยวเราต้องตรงไปก่อนนะ เราจะไปพาซิโอ ออกไปพาซิโออีกแล้ว <laughs> พาซิโออีกแล้วฮาโลวีนก็มา แดนสวัสดีฮาโลวีน หัวฟักทองก็คือปิวแล้วตอนเนี้ย หัวน้องฟักทองปิวแล้ว หัวน้องฟักทองดิฉันก็คือปิวแล้วใช่ไหม มันน่าจะปิวหายไปแล้วอะ จริงๆด้วยหัวน้องหายอะ หัวน้องปิวหลุดอะหัวฟักทองน้องหลุด เปียว หัวฟักทองหลุด หลุดไปไหนไม่รู้หลุดแล้ว หัวฟักทองหลุด ทุกคนหัวฟักทองชิกหลุดอ่ะ มันไม่ได้หลุด มันอยู่ตรงคอ มันมีขึ้น ฟักทองมันหลุด เชือกปิวน่าจะปิว น่าจะปิวเยอะอยู่นะเชือกน่าจะโดนลมแล้วก็คือน่าจะหลุดไปละ จะน้องฟักทองน้องฟักทอง แม่น้องฟักทอง น้องฟักทอง เชื่อน้องฟักทองมันปิวคือมันเป็นตีนตุ๊กแกเฉยๆอะนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าข้างหลังมันปิว มันหลุดแล้วหลุดจริงๆ ฟักทองหลุด เชือกหลุด สวัสดีฮาโลวีน เดี๋ยวก่อนชึบชึบ มาอีกแล้ว วันนี้ก็คือฮาโลวีนฮาโลวีน ดึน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  อ่ะชุดหลุดจริงๆด้วย <laughs> เห็นเงาตัวเอง ชุดหลุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาแอลมอนเอาครัวซองแอลมอนค่ะ
ให้อุ่นร้อนเลยไหมครับ
ค่ะอุ่นร้อนเลยค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
เครื่องดื่มรับด้วยไหมครับวันนี้
ไม่รับ
ได้ครับ85 บาทครับผมไปได้เลยครับ
ค่ะ ช้ำช้ำ สวัสดีค่ะ โอเค ชึบ นะคะ อึบอึบ กระเป๋า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เอาไปแล้วเหรอ อ้าว มีรถหลังหรือเปล่า <laughs> ระแวงรถหลัง มีรถหลังหรือเปล่า <laughs> ยังไม่มีโอเคนี่ค่ะ หลุดไปแล้ว หมวกเราหลุดแล้ว ไม่เอาค่ะเก็บไว้ก่อน หมวกหลุด มีหมวกฟักทองด้วยนะ หมวกฟักทอง หมวกเราหลุด
ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ เราก็ไม่เอาไอ้กล่อง ไม่ใส่ค่ะ เอาแต่ตัวอันนี้อะค่ะ เอาแต่เนื้อมันนะ
ไม่ใส่ถุง
เอามาอย่างนี้ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวนะเอาถุงอีกอันนึงสุกมันให้ได้ไหมคะ
ปิดอีกด้านหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชิบชิบชิบ
วันนี้ธีมฮาโลวีนเหรอฮะ
ใช่จำผิดคนแล้ว ไม่ใช่คนนี้
เหรอผมได้ออก
อันนั้น
TikTok ด้วยนะ
<laughs> จำผิดคนแล้ว ใช่ค่ะธีมฮาโลวีน
โอเค
เป็นฟักทอง
มีพี่ที่รู้จักเขาส่งมาให้ดูเขาถามว่า พนักงานอ่ะใช่ผมไหม ผมก็ดูอ้าวใช่นี่หว่าอ๋อรถพี่เอาลง
<laughs>
TikTok ด้วยเหรอผมไม่รู้ผมไม่ได้เล่น
ใช่ใช่แล้วเอาไปลง
ได้เลย
เดี๋ยวก็เห็นอีก
ได้เลยครับ
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่
ได้เลยครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอเค
อ๋อใส่กระเป๋า
ใช่ใส่กระเป๋า
โอเค
กระเป๋าใส่ได้ อ้าว ผิดกระเป๋า เงียบไหมคะ
อะไรนะครับ
เงียบเหงาไหม
ก็เงียบนะตั้งแต่ที่แก้ว reuse หมดไปก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเลย
อ๋อ
วันนี้
อันนี้ไม่มีธีมฮาโลวีนเหรอ
ไม่มีจะมี ก็ไม่ชัวร์แต่ส่วนใหญ่ก็พี่เขาคงให้แต่งหน้าเฉย ต้องรอดูผู้จัดการเขาแจ้งอีกที
โอเค
ว่าอนุญาตไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ กึบกึบอ้าว กินเสื้อไปแล้ว กระเป๋ามันเล็กไปนะเนี่ย
เอ๊ะต้องซื้อใบใหม่แล้วแหละ
ใช่ไหม
เอาเป็นสะพายหลังไหมอ่ะ
ไม่ค่อยชอบเป้สะพายหลังเท่าไหร่
อ๋อ
มีอยู่ค่ะ แต่ว่า
ไม่ถนัดใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้ามันใบใหญ่
เอาใบใหญ่
ใช่ ถ้าใส่ชุดใส่ธีมอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า ไม่ได้ไง มันบางชุด
<laughs> อ๋อ
ใช่ มันก็ไม่เห็นชุด
ไม่เห็นชุด
ใช่ เน้นชุด เน้นชุดไม่เน้นคนขี่ <laughs> เดี๋ยวก็เอาไปลงอีกนะคะ
ได้เลยค่ะ
ให้เห็นตัวเองใน TikTok
<laughs> ได้เลย
นี่จำผิดคนแล้วไม่ใช่คนนั้นเพื่อนกัน
อ๋อ
นัดกันใส่ คนนั้นเขาขี่คันหนึ่งเราขี่คนละคัน
อ๋อคนละคัน
ใช่ทำช่องเหมือนกัน
อ๋อทำเหมือนกัน
ใช่ ชื่อใกล้เคียงกันนิดนึง
อ๋อในนิดหน่อยเองโอเค
ใช่ใช่ <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ ไอ ชึบชึบ นี่หัวบนหัวมันน่าจะหลุดไปแล้ว ชับ ปึ๊บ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  น้องฟักทอง วันนี้เราเป็นธีมฮาโลวีน กะจะแกล้งสักหน่อยเขาดันจำได้อ่ะเขาไม่เชื่อ ทำอย่างนี้แกล้งไม่ได้เลยอ่ะ มาดูว่าจะแกล้งสักหน่อย ทุกคนสังเกตอีหมวกชิคเนี่ยพี่ชิคว่ามันน่าจะปลิวไปด้านหลังชิคเรามั้งใช่ไหม คือเมื่อกี้ขี่มาเอาตอนแรกมันนี่ได้อยู่สักพักหนึ่งเอา หมวกปลิวแล้วจ้ะ น้ำมันเรายังมีเราไม่เติมน้ำมัน น้ำมันเรามีน้ำมันเรามี น้ำมันเรามี เรามีน้ำมัน รถเรามีน้ำมัน รถมีน้ำมัน โอ้รถเยอะนะเนี่ย ช่วงเย็นๆรถก็จะเยอะอย่างนี้เนาะแต่จะบอกว่าวันนี้อากาศแบบ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก อากาศเหมือนจะดี ไปเรากลับรถดีกว่า กลับรถแล้ว ต่อแถวต่อแถว ขออยู่เลนนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับรถต่อแถวต่อแถวก่อน นี่เรากลับรถต่อแถวต่อแถว ต่อแถวเปิดไฟใส่หมวกแล้วใส่อยู่แล้ว เปิดไฟใส่หมวก ใส่หมวกเพื่อความปลอดภัย คันไหนรีบก็ไปเลย รีบเราก็ชิดซ้ายให้แซงไปเลยจ้า แซงซ้ายไปเลยเจ้าค่ะ เอ้ยแซงขวาสิแซงซ้ายได้ไงล่ะ <laughs> แซงขวาแซงขวาโอ้ยดูดิเพื่อนดูฟ้าดิเหมือนฝนจะตกจริงๆนะ วันนี้ทีมฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีนขออนุญาตขี่เลนกลางเพราะว่าเลนซ้ายรถจอดเยอะมากเลย ก็ร จะขี่จังใด โอ้ ค่อยก็ ขี่เลน อ่ะค่อยข้อแซงค่อยขออนุญาตแซงไฟเลี้ยวค่อยเปิดละเด้อรถค่อยมีไฟเลี้ยวเด้อหาว่าหลายซื้อมาก็แถมไฟเลี้ยวให้เด้ ไฟเลี้ยวซื้อมาแพงเด้ รถมีไฟเลี้ยวเด้อเปิดไฟเลี้ยวเนาะ เอาแต่ถ้าสมมุติว่าบ่มีไฟเลี้ยวเดี๋ยวต้องซื้อไฟเลี้ยวอีกเดี๋ยวแพงเด้ ไฟเลี้ยวยิ่งแพง ไฟเลี้ยวแพงแน่ๆเลยบางคนไม่มีไฟเลี้ยว แต่ว่าค่อยมีไฟเลี้ยวเดี๋ยวค่อยเปิดบ่อยจน รถคันน้อยค่อยไฟเลี้ยวค่อยพังไปแล้วเปิดดูหลาย ค่อยมีไฟเลี้ยวเด้อค่อยมีไฟเลี้ยวจะเปิดไฟเลี้ยวกันนำเด้อ ไว้ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันเด้อเปิดไฟ ค่อยเปิดไฟใส่หมวกเด้ แต่พวกเจ้าเปิดไฟขับรถเด้ ของค่อยเปิดไฟใส่หมวกเด้อ ค่อยมีหมวกกันน็อก ตอนนี้ฟักทองก็อยู่บนหัวค่อยน่าจะหลุดลอยไปแล้ว ฟักทองไม่น่าจะหลงเหลือแล้วตอนนี้ ฟักทองน่าจะปลิวไปแล้วเนี่ย <laughs> มันน่าจะแบบ เพราะว่าถ้าขี่แล้วมันก็แบบ ขยับเขยื้อนเคลื่อนอะไรนะมันเคลื่อน อะไรคือขยับเขยื้อนผมไม่เข้าใจจริงๆดิฉันผู้ไม่เข้าใจ อ่ะดิฉัน ก็ไม่ค่อยเข้าใจกับ GPS เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็คือพา GPS หลงนะคะไม่ใช่ GPS พาดิฉันหลง ฉันพา GPS หลงไปเลย ตอนแรกตกใจมากอ๋อนึกว่าแต่มันหล่นปลิวไป ที่ไหนหรือเปล่าเปล่าไม่ใช่ มันอยู่ตรงนี้นี่เองมันอยู่บนหัวนี่แหละ มันไปด้านหลังไง อ๋อรถเริ่มติดแล้ว รถเริ่มเยอะ เริ่มเยอะ รถเริ่มเยอะรถเริ่มเยอะแล้ว มันก็มีรถเยอะตลอดอะเนาะ เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวค่อยเลี้ยวซ้าย แซงไฟเลี้ยวขวา ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวไป เราก็ต่อแถวไป ต่อแถวไปต่อแถวไป โอ้ รถหลายแท้หนอ อ๋ เห็นไฟม่วงๆกระพริบกระพริบนั่นมันไฟขายของใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหม โอ้ ไฟแดง สีแดงเหมือนกันเลย เราก็สีแดงอ๋อไม่ใช่มันเป็นป้ายไฟ ไอเราก็นึกว่าจะมีอะไรกระพริบกระพริบ ค่อยละตกใจหมดเลย มันป้ายไฟนี่นา โอ้เริ่มหลายแล้ว รถหลายแล้วเด้ หาว่าหลาย รถเริ่มหลายแล้ว เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวคอยเปิดไฟเลี้ยวเด้อเลี้ยวขวาอยู่เด้คอยเปิดไฟเด้อ คอยแซงขวาเด้อ คอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายคอยแซงซ้าย คอยไปก่อนเด้อขอแซงหน่อยเด้อ ขอแสกจักหน่อยขอแสกจักหน่อย จักนิดจักหน่อยขอโทษหลายๆเด้อ เลี้ยวซ้ายก็ตีไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายอีก ให้เพิ่นแซงไปก่อนให้เพิ่นแซงไปเพิ่นสิมาเลนนี่เฮาก็สะลอสะลอให้เพิ่นไปอันตัว เพิ่นเปิดไฟเลี้ยวเฮาก็ให้เพิ่นไป บัดที่นี่เฮาก็ไปต่อ เฮาก็ขี่หม่องนี้แล้วเฮาก็แอบแอบหน่อยแอบจักหน่อยแอบจักหน่อยแน่ แอบแอบชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ มอไซค์ขี่ซ้ายหันแซงไอ้ขี่ขวาแท็กซี่เพิ่นตามหลังมาแล้วเด้บัดนี้เพิ่นตามมาเพิ่นก็ตามมาทางหลังเฮาเนาะตอนแรกเพิ่นก็ขี่เลนกัน ข่อยสิแซงขวาแล้วข่อยเปิดไฟเลี้ยวแล้วเด้อบัดนี้ ไฟเลี้ยวข่อยบักใหญ่เด้นี่ผู้ใดบ่เห็นน่ะหรือว่าไฟเลี้ยวข่อยมันน้อยเนาะ ข่อยว่ามันอันใหญ่อยู่เด้ข่อยว่ามันมองเห็นอยู่เด้ เห็นกันอยู่ดอกเนาะไฟเลี้ยวแหม หาว่าบ่เห็นหลาย เปิดจนมันดิ แย้งตายอยู่แล้วเด้ห่วย ห่วยมัน รถขึ้นมาหลายคักโพดคักแน่แท้ บ่เฝ้ากลับบ้านกันบ่โอ้เขาเฝ้ากลับบ้านกันอยู่ตัวนี่ เลิกงานแล้วเขาก็เฝ้ากลับบ้านกันรถมันก็เลยหลายมันก็เลิกงานเวลาเดียวกันน่ะเนาะ รถมันก็เลยหลาย ถ้ามันเลิกงานบ่ตรงเวลามันก็จะมีรถจักนิดจักหน่อยแน่รถมันก็สิบ่หลายคักโพด อันนี้มันก็สิรถหลายจักหน่อย ข้างหน้ามันก็จะเป็นไฟแดงอีกชิดซ้ายชิดซ้ายเขาสิแซงให้เขาแซงขวา นั่นน่ะเพิ่นแซงไปแล้วบัดที่นี่ ให้เพิ่นแซงขวาไป ข่อยตีไฟเลี้ยวว่างหันเพิ่นรถเพิ่นเสีย อ้าวข่อยก็สิต้องเลี้ยวขวาเด้บัดนี้ ต้องกลับรถแล้วเด้ข่อยเปิดไฟเลี้ยวแล้วเด้อข่อยขอทางหน่อยจักหน่อยขอทางแหน่ขอโทษหลายๆเด้อเอาคันนี้เพิ่นมาเร็วเด้เพิ่นมาแฮงเพิ่นมาแฮงให้เพิ่นไปก่อนให้เพิ่นไปก่อนอย่าฟ้าวไปเอออันน่ะอ้าวบิดไปต้องบัดที่นี่ เขาก็ค่อยๆใส่คันเร่งบิดไป เปิดไฟเลี้ยวนะเลยอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวคันอื่นเขาสิบ่ฮู้เด้ว่าเขาสิเลี้ยว เออเขาไปติตกใจเอาเด้แล้วเขาสิตื่น เออเขาก็ต้องเปิดไฟเลี้ยว ให้เขาเห็นนะ แต่ที่นี่นี่เขาเลี้ยวตะไก่เลยเด้บัดทีนี้อ้าวชิดแอบแอบจักหน่อยแอบแอบจักหน่อยเออเพื่อเพิ่นตีแซงนะก็แอบให้เพิ่นจักเนี่ย จักหน่อยแน่เออ มันจีเลี้ยวนั่นล่ะเออเราต้องเปิดไฟเลี้ยวให้เพิ่นฮู้ เอาคอยชิดซ้ายแล้วคอยสิเลี้ยวนี่คอยชิดซ้ายก่อน เอา ค่อยๆไปค่อยๆไป บ่ต้องเร่งเครื่องดอกเร่งเฮ็ดหยังขี่เท่าใดก็ฮอดคือกันเฮาบ่ได้ฟ้าวขนาดนั้น เอ้ยรถมาติดแท้โอ้รถคันนี้เขามางามคักแท้ ปัดโธ่ มางามโพดมางามโพยแท้ รถมันงามเนาะโอ้โหแต่สีแดงไหลสิงามคักนะเขาสีเหลืองอะถ้าสีเหลืองเขาก็งามนะเนี่ย พุ่นเด้ถ้าว่าเขาแซงเขาไปแล้ววะเดี๋ยวเขาก็แซงเขาอะเนาะรถเขามันแห้งเด้ รถเฮาบ่ทันได้แห้งปานใด อ้าว ก็มาตามๆกันนะเนาะเออ ไปนะ นะรถหลายนะ เขาก็ต้อง จักรยานมาก็ค่อยๆไปนะเออ หันตัว ไปแล้วไปแล้วเด้อไปค่อยพบกันใหม่เอ้ย ค่อยเจอกันใหม่ ภาษาอีสานเราจำบ่ได้เด้เว้าจั่งใดล่ะเดี๋ยวฮอดเออ ไว้พบกันใหม่นั่นล่ะเออไว้เจอกันใหม่มื้อหน้ามื้อหน้าเออ ส่ำนี้ล่ะไปก่อนหิวข้าวแล้วตอนนี้หิวข้าวสิฟ้าวไปกินข้าวแหม เอออย่าลืมกินข้าวเด้อเปิดไฟเลี้ยวนะแม่บ่เปิดข่อยก็บ่ฮู้เด้เนี่ยเออเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ค่อยๆมา ข่อยก็หลีกบ่ได้นะทางขวาข่อยก็มีรถเด้บัดนี้ห่วยไปแล้วบ๊ายบายทุกคน ไปละเด้อไว้เจอกันใหม่ห่วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบัดที่นี่ วันนี้จิไปติดเว้าอีสานเราเด้บัดที่นี่ห่วย